สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ TV069 นะครับ Jungle นะนี่รถญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ หรือจะ Super Thanks ให้เราด้วยก็ได้นะครับ มาดูที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ โมเดลเสาฐานนะฮะ อันนี้ผมประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้จับแยกออกมานะครับ จริงๆมันถอดชิ้นส่วนออกแยกออกจากกันได้หมดนะครับ แค่ผมไม่ได้แยกออกมาให้ดูเฉยๆนะ อันนี้วันทูจังโก้ตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าในตอนที่เขาเป็นกัปตันนะครับ โจรสลัดอยู่นะ นี่ตอนนี้นะครับ ก็จะมาในธีมของไมเคิลแจ็กสันนะ จริงๆตัวละครจานโอดะเขาออกแบบมาอย่างนั้นคล้ายๆนะครับ นี่ พลังวิเศษของเขาก็คือการสะกดจิตนะ โดยใช้ตัวเนี้ยครับ นี่ด้านหลัง โดยรวมของภาพลักษณ์ของตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ รายละเอียดหน้าตา ไม่ได้มี detail อะไรเยอะนะ นี่เห็นไหม ส่วนตาปั๊มของเขาน่าจะอยู่ที่หมวกหรือเปล่า ใช่ นี่ เห็นไหม มาดูที่เสากันบ้างครับ เสาก็จะเป็น 9H ช่วยโฟกัสนะ นี่ 9H แล้วก็ฐาน นี่ลิงก์กันครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเต็มๆครับ ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ